ชื่อสุมาลีอุณหวณิชนะคะ อยู่คณะเทคโนโลยีดิจิทัลสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา โครงการที่ทำนะคะก็คือเป็นโครงการที่สำหรับดูปฏิกิริยาของพืชในห้องทดลองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็จะมีการนำเอาเซ็นเซอร์นะคะที่ใช้สำหรับในการควบคุมนะคะ สภาพแวดล้อมของพืชเราก็จะควบคุมทางด้านสารอาหารนะคะที่มีอยู่ในดินหรือในน้ำนะคะ แล้วก็มีการวัดนะคะ ความเป็นกรดเป็นด่างที่เรียกกันว่า pH นะคะ แล้วก็วัด อุณหภูมินะคะ อุณหภูมิในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นอุณหภูมิในดินหรืออุณหภูมิในน้ำก็ขึ้นอยู่กับว่าพืชที่ปลูกเนี่ยจะปลูกที่ดินหรือปลูกที่น้ำนะคะ แล้วก็มีการวัดแสงนะคะ การวัด ความชื้นนะคะ ปัจจัยพวกนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดมันมีการลดต่ำลงหรือว่าไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเซ็นเซอร์ก็จะส่งนะคะสัญญาณไปที่ตัวควบคุม ซึ่งตัวควบคุมเนี่ยเราจะใช้ไมโครโปรเซสเซอร์นะคะที่เราเรียกกันว่า MCU นะคะเบอร์ใดก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยการส่งสัญญาณเราจะใช้ผ่าน RS นะคะ 486 หรือระบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นระบบ IoT Internet of Things ซึ่งปัจจุบันนี้ Internet of Things เนี่ยมันก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาสำหรับในการที่จะมาประยุกต์ใช้กับสภาพแวดล้อมในการปลูกพืชเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ย ได้เข้าถึงนะคะ แล้วก็เข้าใจในการที่จะใช้งาน มันสามารถที่จะทำให้การเจริญเติบโตของพืชเนี่ยเป็นไปตามที่เรากำหนดได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไปคุมสภาพแวดล้อมของเขาทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็ คิดว่านวัตกรรมชิ้นนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อไปนะคะ อาจจะเป็นต้นแบบในการที่เราจะทำแล้วเราสามารถที่จะเพิ่มนะคะ เพิ่มเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยเข้าไปได้ เนื่องจากว่าMCU เนี่ยนะคะสามารถที่จะเพิ่มช่องในการที่จะรับเซ็นเซอร์เข้าไปทาง Input เข้าไปได้อีกนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มได้